เด็กหญิงสุนัทมนต์เลิกดีมานิตานุเคราะห์ค่ะ ช่องวิ่งที่ 4 เด็กหญิงทิติมาศรัทธาเมืองท่าข้ามค่ะ
อายุ 14 ปีชาย และรายการที่ 201 17 ปีหญิงค่ะ
มียก มียก เก่งมาก เก่งมาก แล้วที่เท่าไหร่อะ ที่สามเหรอใช่เหรอรู้ได้ไงเห็นเหรอ
เมื่อกี้เข้าคนที่สาม
โอ้เก่งมาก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  โอ้
ต่อไปนี้จะเป็นการแข่งขันรายการที่217วิ่ง80 เมตร10 ปีชายรอบคัดเลือกคู่ที่1